ก็กราบสวัสดีครับผมทุกท่านที่ติดตาม Let เกม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Rockman X6 Mega Man X6 ต่อนั่นเองหลังจาก ที่เราไปชิงตัวซีโร่กลับมา แล้วก็ได้ใช้ไปสักด่านแล้วล่ะ ทีนี้เราก็จะไปด่านไหนดีวะ ด่านไหนด่านไหน โอเค เอ้า มั่วๆ ทัวร์ๆไปเลย ด่านเต่านั่นเอง <laughs> ไม่รู้ว่าเด็กๆเรียกเต่าอะ Rainy Turtle มั่วอีกแล้ว โอเค ทำไมผมถึงชอบเล่นซีโร่ เดี๋ยวตอนสู้กับบอสคงได้รู้ ชอบ เฉีย อ๋อ frame rate ด่านนี้ก็จะมีฝน อ้าว อะไรนักหนาเนี่ย จ้า รู้แล้ว ฝนกรด มันจะลดเลือดเราเรื่อยๆนะ ดูที่ขีดเลือด เราง่ายๆก็ทำลายเซนเซอร์มัน แล้วก็ทำลายตัวกระจายฝน ฝนก็หยุดตก frame rate ก็ตกเหมือนกัน รู้สึกซีโร่ เกาะแดงธรรมดานี่บางบาง โดนอะไรนิดอะไรหน่อยมันเลือดลดเยอะเยอะ เถือะ ก็เราก็เล่นกับความบางนี่แหละถึงจะมัน ตายยากจะไปสนุกตรงไหนวะ ไม่เป็นไรครับ อ้าว frame rate ตกเล็กน้อย มีแท่นเพิ่มเลือดอยู่ แต่เกมนี้นี่ ถึง frame rate จะตกนิดเดียวนี่ก็ โอ้โห ความเป็นความตายเลยทีเดียว ครับ อันนี้ก็ตอนเป็นเด็กๆนี่ รู้สึกว่าจะ ตายแบบบ่อยมาก ช่วยประกันก่อน ว้าว อ้าว อ้าวนั่นไง มึงยากไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราไม่ย่อท้อ ตะกี้ก็เสือกโดนแพลตฟอร์มหนีบ โอ้โอ้ <laughs> มึงจะยากไปไหน นั่นไง ว้าวอีกแล้ว เราก็จะตากฝนจนตายนะครับทีนี้ อ้าว แม่งเอ้ย เอา ขออนุญาตไม่พูดสักแป๊บ การพูดนี่ส่งผลกระทบต่อการเล่นเกม เออ ช่างหัวแม่ง เอาเฮ้ย เกือบ โอเคครับ หลังจากเราเสียเวลาช่วยตัวประกันถั่วๆ ซึ่ง ไม่รู้จะได้พลังอะไรมาหรือเปล่า Power up มันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกจะทำ เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ไม่รู้ พัดพักพัดพักพัดพัก มีถังอีป่าวะ อ้าว สตาร์ทอยู่ไหน รู้สึกปุ่มผมจะมั่วนะครับ เดี๋ยว หยุดสักแป๊บ อ่ะ ช่างหัวมันครับ ไม่เป็นไร รู้สึกปุ่มสามเหลี่ยมผมจะกลายเป็นปุ่มสตาร์ทไปซะแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับ เราก็เสียสละชีวิตช่วยตัวประกันไว้ เพื่อตัวประกันโง่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็ frame rate ก็ตก เสียเวลาตัดต่อก็ได้วะ โหเงียบเลย เงียบยาวเลยดิ <laughs> โอเคครับ พูดมั่งอะไรมั่งก็ได้ เกมพวกนี้มันยากเนาะ บางทีเราก็ต้องใช้สมาธิเยอะ frame rate ก็กูก็ตกดีดี โอเคครับ ข้างในนี้รู้สึกจะเข้าไปเอาของ แต่เราคงเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวคอยเอา X มาเก็บนอกรอบ ก็ช่วยตัวประกันเท่าที่ช่วยได้ไปก่อน เพื่อ ตะกี้ก็ บ้านผมเอิ้น แมงกุดจี <laughs> ถ้าแมงกุดจี ยังเหลืออีกหรือวะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าไปเอาของ ก็เดี๋ยวถึงบอสเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับว่าทำไมผมชอบเล่นซีโร่ เอาว้าว <laughs> หายคนละทาง เอาไม่ใช่อีกตรงไหนวะ เอา อ๋อนี่ เอาตายตายตาย เมียผมทำหน้าตาใส่แล้วนะครับรู้สึกผมจะตายบ่อยช่วงนี้ <laughs> ไม่ต้องพากหรอกอายครับอายทำไมล่ะครับโอ้มีเมียสวย เล่นไม่ได้นี่ครับก็นั่งเล่นอ้าว ได้หมดไอ้หาลากได้ โอ้โห ได้ขาใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้เราชีวิตต้องเดินต่อไป หมดแล้วนี่หว่า ไม่วอรี่ครับเรามี แพลตฟอร์มไว้เติมเลือด โอเคถึงบอสสักที เจอบอสแล้วลูก คิดว่าน่าจะตายไม่ต่ำกว่า5ตัวครึ่ง ไหนมาชิม กินขนมแป๊บนึง ป้อนแล้วเต็มปากเต็มคำเลย อย่างนี้ก็พากไม่ได้เลย ผมจะยิงปืนแม่ง ติดปุ่มสตาร์ท เอ้ยเขาเรียก ไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคผมเล่นใช้มาตั้งแต่เด็ก ไม่รู้เขาเรียกอะไร พิษผืดพิษผืดพิษผืดเนี่ยแหละ ทางนี้ก็ แจกขนมล่อกูจัง หรือว่ากูเล่นเกมอยู่ กับเกม โอเคครับ จบ part ที่จำไม่ได้แล้ว part 4 part 5ได้ you got the meteorite ได้ meteorite แล้ว ท่าของ อ๋อ ท่าของซีโร่ก็จะฟันอยู่กับพื้น โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ ซีโร่สู้กับเต่า <laughs> สำหรับ part นี้ก็โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ